ที่เป็นไรคะ
พี่เอให้กำลังใจพี่เอยังไงบ้างหลังจากที่
อ่า
มีคนเข้าไปขโมยของในบ้านเขา
อ๋อ
น้องมิดน้องมิด
ที่ไปเจอพี่เอล่าสุดเป็นยังไงบ้าง
จริงๆเขาควรชินได้แล้วนะคะ
เขา
เขาโดนขโมย
เขา
โดน
บ่อย
เขาโดนบ่อยนะคะก็ปีที่แล้วที่เราไปวิ่งไปบ้านเขาเพื่อจะมาดูว่าใครเอากระเป๋าเขาไปอะไรเงี้ยปีนี้ก็จะมาเป็นเสื้อผ้าอีกอะไรเงี้ย
บ่อยเหรอพี่อ้ำ อ๋อ อ๋อฮะ
คือเขาเป็นคนที่
ใจดีอย่างเงี้ยเหรอพี่อ้ำ
ผู้ให้
เขาจะเป็นเหมือนที่เราเห็นกันอย่างเงี้ยแล้วลับหลังเขาก็จะกลับบ้านเขาไม่สนใจอะไรเขาก็ถอดผมถอดเลยเขาก็ทิ้งไว้ถอดเสื้อผ้าเขาทิ้งวางไว้เขาขึ้นห้องแล้วประตูบ้านคงไม่ได้ล็อกอะค่ะอาจจะมีคนเข้าออกก็ลืมแล้วคนนี้เขาคงอาจจะดักไว้
เออ เออเออ อ๋อ อืม
ดักดูตลอดอะ
อ่าอ่าอ่า
อืม
มันก็เลยมีการหายได้อะ
เออ
เออ
ตอนนี้บอกให้เขาเปลี่ยนเป็นแบบเปลี่ยนล็อกประตูแล้วก็
จริงนะ
safe ก็คือ ติดกล้องวงจรปิดเพิ่มขึ้นแล้วตอนนี้ค่ะคืออันนี้โจรก็ต้องบอกเลยว่าอาจจะยากนิดนึงนะคะ
เออ อืม
เพราะผู้จัดการจะเข้ามาดูแลเต็มตัว
เออผู้จัดการอ้ำกลับมาแล้ว
ผู้จัดการอันยังไม่ได้ขโมยเลยอ่ะทำไมโจรมาขโมย
อ่ะแล้วตุ๊แล้วตุ๊จีนได้ได้ซองใหญ่มาเห็นเห็นไป
ตรุษจีนได้ไปเยอะเหมือนกัน
เออ
สวัสดีขนาดนั้นพี่เอบอกอ้าว
คือคิดไว้ก่อนไปแล้วว่าเออเราซื้อส้มไปฝากเขาดีกว่าเนาะก็พันเจ็ดจำได้ว่าไม่ได้ออกตังค์บอกเพื่อนฝากซื้อส้มพันเจ็ดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เออ เออ
เออคุ้ม
อ่า
จ่ายหรือยังพี่อ้ำค่าส้ม
เพิ่งจ่ายเพิ่งโอนไปให้เพื่อนอีกคน
อ๋อ อ๋อโอเค
แต่แต่เราก็เอาซองไปให้เพื่อนๆเยอะเหมือนกันนะครับพี่อ้ำ
คุ้มค่ะคุ้ม โอ้
อืม
วันนั้นแบบดีใจดีเหรอคะหรือว่ายังไง
ไม่ใช่อะอึ้งอะเพราะว่าเพิ่งเดินเข้าบ้านมายัง ถ้าได้กินข้าวแล้วอาจจะไม่ให้ไง
อ่
อ๋อคือช็อกตก
คือยัง
า
ใจ
งงๆอยู่อ๋ออ๋ออะไรอะอะไรเงี้ย
ลงทุนพันเจ็ดได้กลับมาเท่าไหร่พี่อ้ำหาวันนั้น
สี่หมื่นเอง
โอ้
โอ้
กำไรหนอน
เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามาก
ได้เก็งกำไรยังไงคะ
เออคุ้มค่านะคะนักลงทุนที่ดี
คือเคล็ดลับเรารู้อยู่แล้วว่าคนที่เราจะไปหาเนี่ยเขาเป็นคนใจบุญ
อ่า
อ่า
แล้วเราก็คิดว่าถ้าเราถือส้มไปตามธรรมเนียมอ่ะต่อให้เขาเป็นคนใต้ไม่ใช่คนจีนแท้
อืม อ่า
ตามธรรมเนียมแล้วเขาก็ต้องแบบว่าตบซอง
ต้องให้
ของคืนให้แก้เคส
เราแต่เขาเตรียมเราตั้งแต่ต้นเลยเราก็ดีใจว่าเออพี่ไม่ลืมแต่เราเราบอกว่าเราไม่ได้หวังอะไรนะจริงๆเพราะเราได้เขามาเยอะแล้ววันนั้นก็คือเอาแค่ขำๆว่าเราจะไปหาเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า
แล้วเขารู้ราคาส้มแล้ววันนี้เราเขาจะว่ายังไง
ไม่ว่าไงเพิ่มให้อีกซองอ่ะ
อ๋อ
รู้สึกไงการให้ซองวันนั้นเขาอาจจะหวังให้เราไปเล่นละครให้เขาแบบว่าง่ายๆขึ้น
ก็ก็ก็บอกพี่เอว่าเราขออ่านบทก่อนนะเพราะเรื่องเนี้ยได้ฟังจาก
อืม
คนเขียนบทแล้วมันสนุกมากใช่
อืม
แล้วมันก็ยากมากเลยนะ ยากจริงๆ
เออ
แล้วมันก็ เยอะมากเลยนะแล้วคิดว่าน่าจะแบบอืม
อืม แสดงว่า <laughs> น่าสนใจเที่ยวเลยเหรอ
อ๋อ วันนั้นคือวันที่เราไม่อยากจะมารบกวนเขาเลยเพราะรู้ว่าเขาต้องจ่ายเยอะไงวันนั้นคือไม่ได้หวังแล้ววันอื่นเราแกล้งเขาได้ไงแต่วันนั้นคือว่าเออเขาจ่ายเยอะแล้วเพื่อนไปกันหมดไงเราก็ขำๆว่าถือส้มไปเขาคงให้แต่จริงๆแล้วเราไม่อยากได้เขาหรอก
อ๋อ อ๋อ เออ
แต่ละคร
ไม่คืนซองอะค่ะแม่
ไม่คืนเพราะเขาเอาเราไปเยอะละครเหรอคะ
ต้องพิจารณาก่อนใช่ไหมครับ
ละครใช่ใช่กำลังจะเริ่มอ่านอยู่ว่าตอนแรกมันยากมากเพราะมันงงว่าตัวละครมันเยอะ
แสดงว่ามีใจแล้วนะพี่อ้ำอ่านบทแล้วอะ
สงสารเขาไงเขาก็รู้ไปก่อน
เออ
ยื่นค่าตัวเพิ่มให้เพราะว่าเขาตื้อมาหลายปี
แล้วต่อรองไว้ยังไงไหม
พูดเลยพูดเลยพูดเลยออกสื่อออกสื่อพูดเลย
ไม่เราคุยกันแล้ว
อ๋อไม่รับ
เออ
ว่าไม่คัดโอ๊ย
ค่าตัว
<laughs> เรื่องเงินไม่ได้เลย
ค่าตัว
เออ
ปรับปรับเสียงขอโทษนะคะ
ค่ะค่ะเออเออ
ค่าตัวเนี่ยมันรับอยู่แล้วจากทางช่องใช่ไหม
อ่าซอฟต์มาก
แต่พี่เอเขาก็จะมีซองให้เราว่า
พิเศษ
เท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ก็แล้วแต่
อ๋อ
ความกรุณาของพี่เขาแต่เราก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันเหนื่อยจริงๆนะ
อ่า
เอออย่างนี้ข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้เรื่องนี้ยากมากยากมาก
เออเออเออ
ยากมากจริงๆเลยเดี๋ยว
อ๋อมันต้องซับมันต้องมี
เอาพอ
เออ
น้ำตาหลายรอบ
ยังอ่ะ
มันต้องมีเบี้ยขยะนิดหนึ่งนะแม่เนาะ
พอยังดึกแล้วกลับบ้านยังเริ่มเปิดใจดีกว่าที่ผ่านมาเราก็ไม่รู้หรอกตอนนี้เริ่มเปิดใจคุยกับคนเขียนบทพี่เขาบอกว่าเขาก็เล่าให้ฟังว่าโอ้โหมันสนุกมากสนุกมากจริง
เออ
สนุกมากจริง แล้วมันก็ยากมากด้วย
อ่าดราม่ามันหนัก
ยากมาก
อ่ามันต้องหนักตามดราม่า
ต้องตัด
คือ
อืม
มันยากมันยากบางอย่างที่อ้ำแบบมันยากอ่ะพี่เอเขาทราบว่าเป็นช่วงพักผ่อนของอ้ำอยู่แล้วที่อ้ำไม่ค่อยรับงาน
อ่า อ่า
อ่า
เขาก็จะปล่อยปล่อยอ้ำไปก่อนบอกอย่าเพิ่งตื้อสิถ้าตื้อจะไม่เล่น
อ๋อ
แต่ยังไงอ่ะเราก็ลองดูก่อนว่าขอเวลาเดือนหน้ากลับมาจากเที่ยวอะไรให้เสร็จแล้วขออ่านบทใช้เวลาเดือนนึงเพราะบท
เออ
อ่า
เขาจะขนาดนี้เลย
อ่าถ้าสมมติเดือนหน้าเรากลับมาแล้ว
โอ้
ถ้าอ่านบทแล้วรู้สึกว่ามีอะไรที่เราไม่ชอบ
ข้อเสนอ อ๋อ
ก็ไม่เล่น ถ้ามาเอาแก้บทได้เราอาจจะคุยกันได้อะไรเงี้ยแต่เราเป็นคนไม่ค่อยชอบแก้บทมันเหมือนแบบ
เป็น
ไปเป็นให้เกียรติคนเขียนบทเข
อืม
อ่า
อ่
า
ด้วยนิสัยอ้ำปกติแล้วอะไรเงี้ย
า โอเค
แต่ถ้าข้อเสนอมันเพิ่มขึ้นมาเราก็รู้สึกว่าตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
เป็นส่วนประกอบดีกว่า
อ๋อโอเคโอเคค่ะอ่าโอเคโอเค
โอเคนะ
ไป